มีหนังหนึ่งเรื่องนะครับผมที่จะแนะนำเลยว่าห้ามพลาดเลยนะฮะในช่วงวันหยุดยาวนี้นะครับผมเรื่องอะไรรู้ป่ะอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เลย
Migration ครอบครัวเป็ดผจญภัย
เออเป็นแอนิเมชันที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะทุกคนนี่คือครอบครัวเป็ดนะฮะที่จะต้องย้ายถิ่นฐานนะครับผมเออต้องไปดูนะฮะว่าครอบครัวเป็ดเหล่านี้เนี่ยเขาจะผจญภัยยังไงนะฮะแล้วก็จะย้ายไปไหนนะครับเออต้องไปดูกันนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูด้วยนะครับอุ้ย มีเป็นสติกเกอร์ด้วยน่ารักมากเลยนะฮะทาง UIP นะครับก็ส่งของมาให้ผมนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนี่ หมวกแล้วกิมมิคของหมวกเขาน่ารักมากคือมันเหมือนกับเป็นตาประทับแบบพาสปอร์ตเดินทางแปลว่าเรื่องนี้จะต้องมีการเดินทางแน่นอนนะครับในเรื่องแล้วก็จะต้องไปเจอเรื่องราวต่างๆนะครับก็เขาบอกว่าเรื่องนี้นี่คือเนื้อเรื่องคือน่ารักมากเลยทั้งตัวละครการดีไซน์ต่างๆเนี่ยแล้วก็ตัวเรื่องเองเนี่ยก็มีความอบอุ่นใจกินใจด้วยนะฮะเออเดี๋ยวต้องไปดูกันนะฮะว่าเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวมาลองดูนะฮะว่าเขาส่งอะไรมาบ้างเออ <laughs> นี่ เริ่มอย่างนี้เลยนะจ๊ะโอ้เป็นของขวัญปีใหม่เลยนะฮะนี่นะครับผมคือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคือ ดูตอนปีใหม่จะเข้ากับเทศกาลมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่แบบเราจะได้ผจญภัยนะฮะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะฮะได้ออกจาก comfort zone เดิมๆนะฮะที่เราเคยอยู่นะครับฉะนั้นวันที่ยี่สิบแปดนะฮะยี่สิบแปดธันวาคมเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับในโรงภาพยนตร์นะฮะนี่ โอ้โหใหญ่โตอย่างนี้เลยนะฮะ <laughs> อยากกระพือปีกไปเลยนะฮะนี่ดูสิเอ้ยน่ารักเชียวนะฮะนี่ต่อกันได้ด้วยนะฮะโอ้ว้าว นี่นี่ครับผมมาดูว่าข้างในมีอะไรนะฮะ น่าจะเป็น อุปกรณ์นะฮะไว้วาดรูประบายสีเพราะว่าที่งานวันพรีเมียร์นะครับเขาก็มีการแบบว่าให้เด็กๆมาวาดรูประบายสีด้วยนะฮะในช่วงงานพรีเมียร์นะครับผมก็จะมีแบบดินสอไม้บรรทัดต่างๆให้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าเหมาะกับน้องๆหนูๆแน่นอนนะครับแล้วก็ไปดูได้ทั้งครอบครัวเลยคือเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะสำหรับหนังแบบนี้นะก็เป็นหนังที่แบบว่าเหมาะกับหน้าเทศกาลนะครับก็คือแบบดูแล้ว feel good แน่ๆนะครับแล้วก็มันพูดถึงการเติบโตการผจญภัยการก้าวออกจากถิ่นเดิมๆอะไรเงี้ยแล้วผมเองก็รู้สึกว่าตัวเองก็เป็นเหมือนเป็ดนะนะฮะเพราะว่าปีนี้เนี่ยทำหลายอย่างมากเลยนะฮะมีทั้งแบบว่าเป็น creator เป็น TikTok เป็นเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเป็นนักรีวิวแล้วก็จะเป็นอาจารย์มหาลัยแล้วก็ยังเป็นผู้กำกับด้วยนะฮะเป็นนักเขียนอีกนะอะไรเงี้ยนะฮะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองก็เป็นเป็ดเหมือนกันนะคือทำเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าเก่งสักอย่างหรือเปล่า <laughs> ก็ก็หวังว่าจะเก่งบ้างนะครับ <laughs> ว่าเป็ดเนี่ยเป็น สัตว์ที่น่ายกย่องเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่เหมือนกับว่าเฮ้ย ว่ายน้ำก็ต้องว่ายให้ได้บินก็ต้องบินไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่ามันต้องปรับตัวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งยุคนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าทุกคนต้องเป็นเป็ดนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยมันเป็นอย่างเดียวเก่งอย่างเดียวเหมือนสมัยก่อนมันไม่ได้แล้วนะเพราะเราทุกคนเนี่ยมันมีการแข่งขันสูงขึ้นฉะนั้นเด็กจบใหม่เอ่ยหรือว่าคนที่เติบโตขึ้นเอ่ยทุกคนจะต้องเป็นหลายอย่างนะครับแล้วไม่ใช่ว่าเป็นแบบว่าเป็นแล้วไม่เก่งด้วยนะคือเป็นแล้วก็ต้องเก่งด้วยหรือว่าที่เขาเรียกว่าเป็ดพรีเมียมนั่นเองนะฮะฉะนั้นเนี่ยต้องไปดูกันว่า ครอบครัวนี้จะเป็นเป็ดพรีเมียมหรือเปล่านะครับ ก็ลองไปดูกันนะฮะวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมหนังจะออกมาเป็นยังไงนะจ๊ะ ก็หวังว่าจะโดนใจผมนะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยแค่บอกว่าเป็นครอบครัวเป็ดเนี่ยก็น่ารักแล้ว แล้วตัวอย่างหนังเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะ ผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียว ฉะนั้นไปลองดูกันนะจ๊ะทุกคน